อยู่มานาน เจ็บมามาก แต่ไม่เคยถอยห่างออกจากการทำงานให้ประชาชนนะครับพรรคการเมืองนี้เป็นพรรคที่มีนโยบายเป็นรูปธรรมชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยพรรคการเมืองนี้ทำให้บริบทของการเมืองไทยเปลี่ยนแปลง
ใครเชียร์มุมแดงเบอร์ 2ส่งเสียงเฮดังๆครับพี่น้อง ต้อนรับพลเอกดร.ชินวัฒน์แม้นเดช เสียงมาเสียงมา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสระลงเรือทุกท่านครับผมคนบ้านพวนครับ <laughs> เคยห้วยกระเจ้าผมเห็นเมียผมแวบๆเมื่อกี้อยู่ไหนไม่รู้เนี่ย มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ข้ออาสาที่จะเป็นผู้แทนคนบ้านเรา ผู้แทนคนสระลงเรือ ผู้แทนคนห้วยกระเจ้า ผู้แทนคนเมืองกาญจน์เรานี่แหละครับไปทำงานแทนพี่น้องประชาชนผมยืนยันว่าพูดจริงทำจริงครับ
มั่นใจเบอร์ 2มั่นใจเพื่อไทยส่งเสียงปรบมือและเสียงเฮดังๆครับพี่น้องครับ